เดี๋ยวจะมารีวิวเบาะลมรถพ่วงคันนี้ครับ เป็นรถ U D สามสามศูนย์ ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่ามันเป็นแนวใดครับเบาะลมครับ นี่เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับนี่ มันจะมีปุ่มสีแดงอยู่นี่ครับ เห็นบ่เห็นบ่ล่ะนี่ เอ่อ เดี๋ยวสิเติมลมเข้าให้มันเต็มเด้อครับเด้อ นี่ถ้าเติมลมเข้าเต็มบ่มันสิแข็งครับมันสิสูง นี่โอ้เก็บพุงหน่อยๆหนึงก่อนพุงคือใหญ่เถอะวะ เอาเดี๋ยวสิปรับเบาะปรับลมออกครับปล่อยลมออกอ่า มันก็สินิ่มประมาณนี้ครับเห็นบ่นี่ประมาณนี้ปรับลงสุดก็ได้ปล่อยลมออกหมดเลยก็ได้ครับ มันก็สิต่ำอยู่แนวนี้มันก็สิบ่ขยับไปไสบ่เด้งเลย แต่ว่ามันต่ำไผมักต่ำๆก็ปล่อยลมออกให้หมดเลยครับ แต่ว่าผู้ใดมักแบบเด้งๆนิ่มๆก็ปรับ พอดีพอดีครับนี่เห็นบ่มันสิเด้งลดการกระแทกครับ เวลาเฮาขี่ตัวหลุมตัวหยังมันก็บ่กระแทกเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่เขาท่าบ่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ผู้สิปรับเอามักแบบใดแต่ฝั่งขวามือมันก็สิปรับเบาะเอนได้ครับ เอนได้แล้วก็สิมีตัวปรับเบาะตัวนี้หงายขึ้นหงายลงเดี๋ยวนะหงายขึ้นความหนาลงอย่างนี้ตัวเดินหน้าก็อยู่ข้างหน้าครับตัวตูดไปข้างหน้าถอยหลังจังซี่ก็อยู่ข้างหน้าอยู่ใต้ข้างหน้าประมาณนี้แหละครับเบาะลมเอาท่าอยู่ลดการกระแทกเอาคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ